ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหาของชาวตลาด สุรนครอีกเช่นเคย ถามว่าคนเราตายแล้วสมมติว่าขึ้นสวรรค์ ข้างบน สวรรค์ก็มีหน้าที่อะไรบ้างครับก็คือสวรรค์นี่แปลว่าอารมณ์มันเลิศ เป็นดินแดนที่เสวยผลจากการทำความดีถ้าเราจะเทียบกันนะฮะ แต่เราจะเทียบคล้ายๆกับคนที่ขยันทำมาหากินเก็บรวบรวมทรัพย์สมบัติไว้มหาศาลเลย นะพอถึงจุดหนึ่งก็เกษียณตัวเองก็ไป นั่งกินนอนกิน ทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นไปเที่ยวไปท่องเที่ยวไปชมสถานที่ต่างๆสนุกสนานเพลิดเพลินนะไม่ต้องทำงานอ่ะ เงินมันเยอะ มีเงินใช้จ่ายหาความสะดวกสบายด้วยวิธีการต่างๆ หรือคนที่มีความรู้ความสามารถสูงแล้วก็สร้างผลงานไว้เยอะ ต่อมาก็เสวยผลจากงานเหล่านั้น เออไม่ต้องทำมาหากินอะไรเพราะฉะนั้นเทวดาแปลว่าผู้เที่ยวเล่นด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน นะการทำหน้าที่ในลักษณะเกื้อกูลต่อกันมันก็มีแหละแต่ว่าไม่ใช่งานหนักแบบเรา ไม่ใช่แบบมนุษย์ มันก็แบบสบายสบายแบบเทวดานะ แต่ไม่มีเรื่องการประกอบธรรมาชีพอะไรนะฮะ การกสิกรรมการการ เลี้ยงสัตว์การอะไรต่ออะไรต่างๆไม่มีในในสวรรค์ มีการทำมาหากินแบบชาวโลกเพราะมันเป็นอีกภพหนึ่งภูมิหนึ่งนะฮะ ถามว่าทำบุญขนาดไหนจึงได้ขึ้นสวรรค์ก็ว่ากันตามความเป็นจริงระดับศีลห้าเนี่ยนะฮะ เอาระดับศีลห้าได้อะตอนท้ายของศีลห้าที่ท่านบอกว่าสีเลนะสุคติงยันติ บุคคลจะบังเกิดในสุคติได้ก็เพราะศีล แล้วก็ทางสวรรค์มันก็อยู่ตรงนี้นะแม้แต่ทานเนี่ยนะฮะพวกทานการให้ทานเนี่ย การให้ทานด้วยความ มุ่งอนุเคราะห์ต่อบุคคลอื่นก็ดีมุ่งสงเคราะห์ก็ดีมุ่งที่จะบูชาความดีก็ดีมุ่งที่จะกำจัดความตระหนี่ภายในใจของตนก็ดี แต่ละอย่างนั้นเป็นกุศลเจตนาที่เกิดขึ้นแล้วมันทำหน้าที่ขจัดกิเลสให้จางคลายออกไปจากจิตใจ การกระทำเหล่านั้นก็ เป็นเหตุแห่งสวรรค์ เพราะในอานิสงส์ของทานในข้อสุดท้ายนะพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า เบื้องหน้าแต่ตายพระกายแตกจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เอาข้อเดียวนะฮะเอาเอาข้อให้ทานข้อเดียวทีนี้เรื่องบางเรื่องในทานเราอาจจะมีปัญหา ว่าเงินทองไม่ค่อยมี อย่าลืมว่าทานที่มันอานิสงส์มากกว่าให้วัตถุสิ่งของนี่มีอยู่ก็คืออภัยทาน มันขจัดโทสะพยาบาทออกไปจากใจ มีการให้อภัยไม่ถือสาความต่อการกระทำที่ไม่เหมาะไม่ควรของบุคคลอื่นก็เป็นอภัยทานเราก็ทำได้ทุกวัน ทำที่จิตเรานะฮะไม่ใช่ทำที่คนอื่น และธรรมทานเนี่ยเราก็ทำได้ตลอด ชี้แจงอธิบายให้เหตุผลบอกกล่าวชี้แนะในทางที่ถูกที่ควรแก่บุคคลทั้งหลาย แล้วกลายเป็นธรรมทาน พวกนี้เป็นทานแห่งสวรรค์ทั้งนั้นนะ ให้ตั้งใจทำคือบางทีเนี่ยไม่ค่อยมากอะไรนะ แต่พอดีมันได้จังหวะคือใจมันผ่องแผ้วในขณะนั้น และเกิดตายไปในขณะนั้น เรื่องก็ไม่ค่อยใหญ่โตอะไรเท่าไหร่ เช่นเมื่อก่อนจะตายจิตเป็นเหนียวนึกก็ถึงบุญกุศลอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็ตายไป คือการเกิดในสวรรค์เนี่ยท่านเล่าถึงสุนัขตัวหนึ่ง มันคุ้นเคยสนิทสนมกับพระปัจเจกพุทธเจ้ามาตั้งแต่เกิด พระเจ้าเวลาฉันก็จะให้อาหารแก่มัน มันก็ผูกพันรักใคร่ในพระปัจเจกพุทธเจ้าตามรับตามส่งอยู่เนี่ย จนพระปัจเจกพุทธเจ้าจากไปเนี่ยแกอาลัยเสียดายมาก เห่าหอนส่งพระปัจเจกพุทธเจ้า พอพระปัจเจกพุทธเจ้ารับตาตอนนั้นหัวใจแตกตายไปบังเกิดในสวรรค์ พ้นสวรรค์ที่จริงเนี่ยมันก็เกิดไม่ยาก เพียงแต่ว่า ทำความดีให้ต่อเนื่องเป็นภูมิคุ้มกันจิตเพราะว่าจิตเราก่อนจะดับเนี่ยมัน คือร่างกายเราก็ไม่แข็งแรงนะ จิตเราก็อ่อนแออ่อนไหว คือถ้าไม่หนักแน่นมั่นคงจริงๆแล้วเนี่ยมันแกว่ง แล้วแกว่งเนี่ยมันคิดถึงความชั่วนี่คิดง่ายนะฮะ คิดถึงความดีนี่คิดยาก เพราะความชั่วมันจะตราตรึงแรง นะคล้ายๆกับเรา นึกถึงการกระทำไม่ดีของคนอื่นเนี่ยเราจะนึกถึงนึกถึงได้ง่าย แต่พอนึกถึงความดีเขาเราชักลืมนะ เพราะความดีของเราก็จะมีลักษณะอย่างนั้น แต่ถ้าชั่วเนี่ยมันค่อนข้างจะตึงตาสูง เพราะฉะนั้นจึงต้องต้องสร้างความคุ้นเคยอย่างที่ เขาบอกว่าคนคนหนึ่ง แกชอบตกเบ็ดชอบตกเบ็ดชอบตกปลาเทโพ ก็ ลูกหลานก็บอกไปว่าพุทโธแกฟังเป็นปาเทโพตลอดเลย คนหนึ่งคิดเหนียวมาก ก่อนจะตายลูกหลานก็บอกให้อรหังอรหังแกฟังเป็นอะไรหายตลอด ภาวนาถามอะไรหายนะอะไรหายนะจนตายเลย แสดงว่าตายด้วยใจที่ไม่สงบ เพราะบุญนี่เราฝึกจนคุ้นนะจนเป็นคุณภาพจิตจิตมันมีบุญอยู่ตลอด ก็บุญอะไรสักข้อหนึ่งก็ได้นะแต่ทำได้มากมันก็ดีแหละมันอยู่ได้นานก็คล้ายๆกับอย่างที่บอกว่า คือคนไปนั่งกินนอนกินอยู่เนี่ย มันต้องมีเงินเก็บเยอะ ถ้าไปนั่งกินนอนกินโดยไม่มีเงินเก็บในที่สุดมันก็กลายเป็นคนจน เพราะฉะนั้นคนที่เกิดบนสวรรค์เนี่ยอายุสั้นอายุยืนแตกต่างกัน เพราะว่าเทวดาตกสวรรค์เนี่ยคือสิ้นบุญสิ้นอายุสิ้นอาหารนะฮะ บุญหมดอายุหมดอาหารหมด แล้วก็เกิดความโกรธ มันตัดรอนอายุเทวดาให้สั้น เพราะสุนัขที่ไปเกิดเป็นเทวดาอย่างที่เล่าฟังตะกี้เนี่ยก็อยู่ไม่นานก็จุติ เพราะว่า บุญไม่มาก แล้วก็ทำในฐานะสุนัข มันก็ไม่ใช่ทำในฐานะคนองค์ประกอบมันก็ไม่สูง พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงไว้โดยสรุปว่าบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายผู้บำเพ็ญบุญ ทั้งในโลกนี้และในโลกอื่น มันถ้าต้องการให้บุญเป็นที่พึ่งของเราก็ต้องทำบุญแล้วก็ทำบุญนั้นบ่อยๆและปลูกฝังความพอใจอยู่ในบุญ เพราะการสะสมบุญนั้นจะนำความสุขมาให้ พระเจ้าทรงแสดงว่าบุคคลที่ทำบุญเอาไว้ย่อมบันเทิงในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงก็ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง เพราะมองเห็นว่าตนได้ทำบุญไว้แล้ว ข้อต่อไปถามว่า ทำบุญบาปขนาดไหนจึงตกนรกก็ไอ้นรกก็เหมือนกันนะฮะ นรกเนี่ยบางทีเรื่องมันก็ไม่ค่อยมากอะไรแต่มันคือคือกรรมเนี่ยประเภทของกรรมเนี่ย กรรมหนักเป็นบุญก็มีเป็นบาปก็มี นะ กรรมหนักที่สุดเนี่ยพวกนี้แน่นอน เราจะไปเกิดตามกรรมเหล่านั้นเช่นกรรมหนักที่เป็นบาปเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระหันทำร้ายพระพุทธเจ้าทำสงฆ์ให้แตกกันเนี่ย แต่ละข้อแต่ละข้อนี้นรกแน่นอนได้ หรือความเห็นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ นี่พวกนี้นรกแน่นอน ทีนี้ถ้าหากว่า บำเพ็ญบุญระดับ ศีลห้าได้อย่างที่บอกไป แต่ปัญหาว่า จะต้องมีความต่อเนื่องแล้วก็เป็นคุณภาพของจิต คนคนนั้น ตายไปก็จะปิดนรกได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยนะ จิตมันขุ่นเนี่ย นั่นก็ตายไปตกนรกได้ เพราะศีลห้านั้นถ้าไม่รักษาก็เป็นทางนรกถ้ารักษาก็เป็นทางสวรรค์ แต่ว่าที่ที่พระเจ้าทรงแสดงมากเนี่ยคือแสดงทุจริตทางกายทางวาจาทางใจ ก็เป็นทางแห่งนรกสุจริตทางกายทางวาจาทางใจนั้นเป็นทางแห่งสวรรค์ เพราะทางแห่งนรกก็คือ ประทุษร้ายต่อชีวิตประทุษร้ายต่อทรัพย์ล่วงละเมิดในทางเพศโกหกยุให้เกิดความแตกแยกกล่าวคำหยาบคายร้ายกาจต่างๆพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล โลภอยากได้ของของบุคคลอื่นพยาบาทปองร้ายบุคคลอื่นเห็นผิดจากทำนองคำธรรม แล้วที่สำคัญอย่างยิ่งคือก่อนจะดับจิตจิตมันขุ่นมัว จิตมันเศร้าหมอง แล้วก็ตกนรก พระเจ้าก็ทรงทรงสอนไว้ว่า เมื่อจิตเศร้าหมองนี่หวังได้ว่าจะต้องไปบังเกิดในทุกขติจิตผ่องแผ้วก็หวังได้ว่าจะบังเกิดในสุคติ อันนี้ในกรณีที่ไม่มีกรรมหนักๆนะ เราก็มีกรรมที่รองรองลงมา อย่างคนที่เจริญสมาธิจนขนาดเป็นพรหมอย่างนี้พวกนี้แน่นอนว่าต้องเกิดเป็นพรหมในในพรหมโลก พวกนี้เขาเรียกคติแน่นอน นะก็ทำนองคล้ายๆกับคนเรียนจบแพทย์มาเนี่ยต้องได้เป็นแพทย์แน่นอน ปัญหาว่ายังอยากเป็นอยู่หรือไม่แต่นั้นเอง บุญบาปมันก็มีลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นเนี่ยนะ คือปัจจุบันเราเนี่ยเป็นตัวกำหนดอนาคตของเรา อนาคตของเราก็เป็นหมายถึงวันหน้าเดือนหน้าปีหน้าปีปีปีต่อๆไปตลอดถึงภพชาติต่อๆไป มันก็ถูกกำหนดโดยปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นเครื่องส่องแสดงอนาคตแต่ว่าปัจจุบันนั้นก็สืบสานมาจากอดีต เพราะชีวิตเราก็เชื่อมโยงอยู่ด้วยการทั้งสาม และอดีตมันก็ทะลุหายไปในชาติก่อนๆด้วย ข้อต่อไปถามว่า พวกจับนกมาเลี้ยงมาขังกรง เขาได้บุญหรือบาป เป็นการทรมานสัตว์เป็นการทรกรรมสัตว์เป็นการประทุษร้ายสัตว์ได้บาปนะฮะ แต่เป็นบาปในลักษณะที่ตัวเองนี่จะเดือดร้อน คือถูกเบียดเบียนถูกประทุษร้ายโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเนี่ยเพราะตัวเองเบียดเบียนสัตว์มาเขาเรียกว่าทรมานสัตว์ทรกรรมสัตว์ คือนกเนี่ยถ้าเราถามแกว่าเธอชอบไหมอยู่ในกรงเนี่ย นะนกมันเคยตอบ จำไว้นานนะก็ได้อิสรภาพของนก ก็บอกว่าฉันจักไม่ยินยอมให้เขาล้อมก็กรงขัง ถึงกรงสุวรรณังก็บ่ปรารถนาเลย ฉันชอบเป็นนักหนาอยู่ป่าตามเสบย พรอดเพลงเมื่อลมเชยแล้วจะบินตระเวนไพร นี่ก็คือนก ลองนึกดูว่าถ้าเขาเอาเราไปขังไว้ดูเล่นเนี่ยเราชอบหรือเปล่า พวกฝรั่งเห็นคนไทยตัวเล็กดีก็เอาไปฝังไว้ไปขังไว้ดูเล่น พวกแอฟริกาเห็นคนไทยก็อยากจะเอาไปดูเล่นนะเราชอบหรือเปล่า เพราะในการการเอาสัตว์มาขังไว้ดูเล่นเนี่ยมันเป็น ความคิดอย่างเห็นแก่ตัวของคนเนี่ยเราอย่าลืมเราพรากลูกพรากแม่เข้ามานะฮะแบ่งแยกครอบครัวเข้ามา นกเขาก็มีครอบครัวนะสัตว์เขาก็มีครอบครัวมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีวงศาคณาญาติเขาก็ต้องอยู่ในวงศาคณาญาติเขา เราไปพรากเขามาอย่างนั้น มันก็เป็นการทรมานเขาเป็นการเบียดเบียนเขามันก็บาปอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะฮะอยู่ในข้อปาณาติบาตนั่นแหละ แต่ไม่ถึงกับปาณาติบาต เขาเรียกว่าทรมานสัตว์ทรกรรมสัตว์ เบียดเบียนสัตว์ ผลที่กระทบก็คือโรคภัยไข้เจ็บ เขาว่าการปล่อยนกปล่อยปลาแล้วได้บุญ และคนที่จับนกจับปลามาขายเราเขาได้บุญหรือบาปนะพวกพวกจับในบาปแน่นอนนะ คือมันเป็นการค้าการค้าขายสิ่งที่มีชีวิต ก็เรียกว่ามิจฉาวณิชาคือการเลี้ยงชีพในทางที่ผิด ค้ามนุษย์ค้าอาวุธค้ายาพิษค้าสัตว์เป็น ค้าสัตว์เป็นในสัตว์อะไรก็ได้ ก็ถือว่าเป็นบาป ลองนึกดูก็แล้วกันเราก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ยถ้าเขาเราไปขายล่ะ เราชอบหรือเปล่าสัตว์เขาไม่เขาพูดไม่ได้แต่นั้นเองนะ สัตว์เนี่ยเขาพูดไม่ได้แต่เขาก็ไม่ต้องการให้ใครมาเอาเขาไปขายหรอก เป็นความคิดระดับใจเขาใจเราไม่ต้องไปคิดลึกซึ้งอะไรมากคิดระดับใจเขาใจเราก็จะเข้าใจได้ ทั้งฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี